สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวนอกบ้านค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงาน วันนี้วันหยุด นี่อยากกินอะไรนะคะ วิตามาตินี่ กินมาตินี่ค่ะ วันนี้กินแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะ พอเป็นกระใสค่ะ เป็นกับแกล้ม ขนมปังกับเนย เดี๋ยวรออาหารค่ะ สั่งแฮมเบอร์เกอร์ วันนี้กินแฮมเบอร์เกอร์ อยากกินมานานแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
การสปีกไทยนี่สปีกไทยสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับทูมา
สวัสดีครับ
ได้
Amai, amai, amai.
เพื่อนใหม่ค่ะ
Oh.
ได้เพื่อนใหม่มากินข้าวที่ร้านนะได้เพื่อนใหม่ค่ะ
Nou, zo gelukkig, hè.
วิดีโอมา เห็นไหมคะ วันนี้กินเบอร์เกอร์ค่ะ ของคุณลุงกิน
Ja.
พิต้า
Dat is goed zelfs.
ใส่ซอสเข้าไปเอามายองเนสอุ้ย อุ้ย อุ้ย กินแล้วครับท่าน Smakelijk ป๊าป๊า Praten.
Makkelijk, ja.
Kijk, smakelijk. Lekker. Lekker. เห็นไหมอร่อยมากครับบอกโอเคเรามากินของเรามั่งเนาะ วันนี้เรากินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ นี่ ขอ bad boy สักวันนะ โอเคมาค่ะ มากินกัน
Makkelijk.
Smakelijk เอาแล้วนะคะ ปากจะกว้างแล้วนะคะ โอ้ย กว้างไหวไหมเนี่ย
Dat je een beetje het woord.
นี่ it will open my close my mouth
Ja, oh.
ก็บอกอาจจะอ้าปากกว้างๆนะคะ เอาไงดี ให้เห็น หนึ่ง สอง สามแล้วนะคะ เบอร์เกอร์บังหน้าหมดเลย <laughs> ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นปากเลย อร่อยค่ะ
Kekik kekik galiba.
ขอกินกันนะ มะเขือเทศมันชิ้นใหญ่เดี๋ยวมันจะหลุด ใช้ส้อมก่อนนะ กินเบอร์เกอร์มันต้องกินกับมือเนาะ กินกับช้อนไม่อร่อยหรอก ได้กินสมใจอยากเมื่อ2 วันก่อนอยากกินแฮมเบอร์เกอร์วันนี้ได้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วค่ะ Zo lekker กินยังไม่อิ่มเลยค่ะยังกินสลัดต่อกินแฮมเบอร์เกอร์หมดแล้ว กินเฟรนช์ฟรายด้วย อ่ะป๊าป๊า lekker อร่อยไหม อร่อย กินช็อกโกแลตกับครีม ครีมมาเป็นกระตักเลยค่ะ นี่ซูเปอร์เห็นแกบอกซูเปอร์อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อย Zeg niet
Lekker.
Lekker อร่อยอร่อยสิ มาดูของ คุณป้า นี่ค่ะเป็นทีรามิสุ มา เรามาชิมกันเลย มาค่ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทีรามิสุ เราจะชิมให้ดูแล้วนะคะ คำใหญ่ๆเลย หนึ่งสองสามอาปากกว้างนะคะ
Is huisgemaakt, ja.
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
Normal.
หวานนุ่ม หวานกำลังดี โอเค สุดท้ายท้ายสุดด้วย กาแฟเอสเปรสโซ่ น่ารักเนาะ ช็อตเล็กๆ ขมๆ เอสเปรสโซ่ pure ๆ ค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีนม ไม่กินน้ำตาล ไม่กินนม แต่ว่าเมื่อกี้กินน้ำตาลไปแล้วไง กินน้ำตาลเยอะแล้วน้ำตาลในขนมหวาน ตอนนี้ก็กิน แต่กาแฟอย่างเดียว โอ้ ตื่นเลยค่ะ ตื่นเลย พุ่งขึ้นหัวปิด มีคนทำตาเหลือกใส่ เราพูดอยู่คนเดียว โอเค ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ